มาแต่ใส่
แต่ว่าบางทีไม่ทัน
อืม
ก็อยากไปลินไปหยังกันเลย ไปเที่ยวตามไปเที่ยว
นี่ยังข้างบนบนยอดก็ยังไม่ได้เอาออกเลย
อืม
บางทีมันทำแต่คนเดียวน้ำเนื้ออะไรพร้อมหมด
ครับ แต่พี่สะสมอาหารดีมากเพราะว่ามันออกกิ่งล่างหมดเลย ไม่ร่วงเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะอยู่ที่กิ่งมัน
ใช่ครับ
ไอ้ปลายๆมัน
ปกติส่วนมากมันจะออกข้างบนเยอะกิ่งล่างไม่ออกกันที่เจอนะ
ใช่ครับ
คือสะสมอาหารไม่พอ
แต่ขึ้นมาดูบนยอดตรงนั้น
ใช่ครับใช่จริงๆเราต้องการให้
มันอยู่ที่กิ่งอยู่แล้วครับ
ข้างล่าง ถูกต้องครับ
คือจุดประสงค์มันต้องเป็นอย่างนั้น
กิ่งล่างดีที่สุด ใช่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่อยู่ยอด อืม
นี่ถามว่าดูผมมองง่ายๆเลยถามว่าบางทีแค่นี้ผมก็เครียดนะ
ครับ อืมครับ
ผมคนทำทุเรียนบางทีเราเครียดนะเอ๊ะ
อ๋อมันเขียน
แต่ว่าเรารู้แล้วว่าตัวเรามันบกพร่องตรงไหนเรื่องน้ำอย่างเดียวครับ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าน้ำผมทันตอนนั้นนะผมไม่มีสักเม็ดเลย
ไม่ร่วงอะนะใช่ครับ
แต่ว่ามันน้ำไม่ทันน้ำไม่ทันเราก็ไม่รู้จะทำไงช่วงนั้นน่ะมาได้ช่วงหลังนี่แหละ
พี่อัดน้ำไม่ทันอ๋อ อืม
ตัดสินใจก็ไปเอาเครื่องร้าน SP ต้องมานั่งคุยกับเมียแกพักนึงแกแนะนำเป็นตัวโซล่ามันเลยตัวใหญ่เลยไว้นู่นเลยทีนี้
แต่ก็เหลือเยอะพี่เนี่ย เหลือโอเคอยู่ครับเพียบ
ครับนั่นแหละถึง
เหลือเฟือแล้วครับ
ครับถึงว่าโอเคอยู่
แต่น้ำมาทันเนาะ <laughs> น้ำมาทันพอดี
น้ำมาทัน
ครับนู่นนะข้างบนนะโอ้โห
แต่นั่นแหละ
มีฝนมาหน่อยหนึ่งช่วงนั้นแหละ
เหลือเยอะ
โอ้ยแต่ว่าส่วนที่ว่าผมเสียดายก็คือเรื่องใบไงพี่เข้าใจไหม คือช่วงที่มันแล้งจัดจริงๆอ่ะใบพวกนี้มันคายน้ำ
ใช่ครับ อืม
พวกเนี้ยเหมือนกับเพราะว่าระบบพวกมันแห้งจัดเกินอ่ะ
ครับ เอ๊ะตอนนั้นตอนทางดินพี่เอา50/20เนาะอินทรีย์เคมีอ๋อพี่ใช้กิโล
ใช่ครับใช่ใช่ รู้สึกว่าประมาณไอ้จอกถ้วยยาง
จอกหนึ่งโลนึงพี่ไล่โลไหมโล
ประมาณโลนึง
ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าต้นมันก็อยู่ประมาณนี้เราก็ไม่
นึงนะโอเค อ๋อต้นละโลเนาะพี่ใส่กี่ครั้งเนี่ย
ประมาณสัก2 ครั้ง
เดือนละครั้งไหม
ใช่ครับ
โอ้ใส่ไปสองครั้งเนาะ ใช้50/20
ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าเนี่ยพอดูแล้ว
ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
ถ้ามันงออย่างนี้ได้เลยก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ อืม ครับ
ผมก็ไล่น้ำจนได้แล้วล่ะน่าจะโอเคแล้ว
อืม
งอเป็นตัวยูได้แต่งอเป็นตัวยูแล้วเป๊ะเลยก็เอาเรียบร้อยครับ
เป๊ะเรียบร้อย
<laughs> ครับสวยพี่ดอกพี่สวยมากครับเนี่ยโอ้โหเสมอดี
ยังไงก็
สนุกคัดอะไรอย่างเงี้ยนะสนุกสนุกคัดเลยครับ <laughs> โอ้ยดูครับ ดอกเต็มต้นเลยนะครับ
แต่ใบอะไปผมไปเที่ยวบ้านพ่อสมจิตใบอะผมยอมรับของแกดีกว่าผม
สวน พี่เทพนะครับ ที่อยู่หนองแวง
เพราะว่าของแกปลูกน้ำนี่หมายความว่าพอสตาร์ทเครื่องทุบมันนอนเล่นสบาย
อำเภอน้ำโสม แปลงทุเรียนที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ
น้ำ ลองแล้วก็
ไอเรานี่โอ้พี่ผมได้ทีละแถวอ่ะเปิดแถวนี้ปุ๊บ
สะสมอาหารสูตร 12 3สูตร 50/20นะครับ
ต้องคอยอีกจับเวลาเอาไปแถวแถวหนึ่งโอ้กว่าจะ
ให้ดูสภาพดอก
ดูน้ำบาดาลใช่ไหมพี่ของพี่
เสร็จได้ ผมน้ำโกงครับ
ติดเยอะมากเลยครับ
โกงโสมที่แยกมาครับเกือบกิโลครับเดิน
อยู่ติดถึงกิ่งล่างเลยครับ นี่ใช้ปุ๋ย
แล้วก็ต้องใช้ท่อ PE เพราะว่า PVC มันแรงดัน
อินทรีย์เคมีนะครับสูตรสะสมอาหาร
PE เดินยาวมาเลย
50/20 ตาเพชรพืชเกษตรนะครับ
3 2ม้วนก็ที่ว่าเมียแกจัด
ส่วนที่ของพี่เทพนะครับ ที่บ้านหนองแวงอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมสวนนะครับ
รอแต่ เทวดาลงมาให้
กับทีมงานของ PS การเกษตรนะครับ เยี่ยมสวนของพี่เทพครับ ดูให้ดูดอกครับ
มีโอกาสขัดได้อย่างนี้ครับผมยัง
นี่ ผลจากการใช้
ต้องใช้แต่ปล่อยมันก่อน
ปุ๋ยทางดินครับอินทรีย์เคมีสูตร 50-20 ตาเพชรพืชเกษตรนะครับ
แต่ว่ามันดีนะเหมือนต้นเนี่ยเอาอย่างนี้ มาใกล้เคียงรุ่นของมัน
ให้ดูดอกครับ
มันไม่ได้ปะปนกันไง
โอ้เยอะมากครับ
เหมือนรุ่นนี้เราไว้
นี่
เราเลือกได้เลยว่า
ให้ดูช่วงมะเขือพวง
เหมือนดอกนี้เราไว้ดอกนี้พอมันเจอไอ้
ส่วนของพี่เทพนะครับ ซื้อ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร
เพราะว่ามันดูแล
50-20 นะครับ ตาเพชรพืชเกษตรจากร้าน PS การเกษตรนะครับ
ตามห่างกันเรื่อง
ติดทุกต้นเลยนะครับ ดกทุกต้นนะครับให้ดู
เล่าผมฟัง
พี่เทพบอกว่าใช้2 ครั้งแล้วนะครับ 50-20 ครั้งละประมาณ1 กิโลนะครับ
ไว้จากนั้น
เดือนละครั้งหวานเดือนละครั้งนะครับไปดูสภาพดอก มะเขือพวงครับติดกิ่งล่าง ทุกกิ่งเลยนะครับ นี่ให้ดูข้างบนครับ สวยมากครับ เดี๋ยวเรามาติดตามสวนพิเทพอีกเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ
ที่วัวมันต้องใส่